ໂອ້ ລືມເອົາຜັກກາດເລີຍ ເອົາຜັກກາດມາໃຫ້ແດ່ເດີ້ ມັນບໍ່ງົບລົງ ມັນສູງໂພດ. ໂອ້ ຕົ້ມເຄື່ອງໃນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມລົງໂພດ ເງີຂຶ້ນຈັກໜ້ອຍ ໂອເຄ ເກີດ.
จะสดจองมาสด
ອ່າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນ ກໍບໍ່ເຊົ້າປານໃດເນາະ ເກົ້າໂມງ ສິບໂມງແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ແດດແຈ່ມດີ ມີກ້ອຍໝູພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໜຶ້ງເຫັດ ປີ້ງເຫັດ ຕົ້ມເຄື່ອງໃນ ມາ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  ເຂົ້າມາກິນເດືອນນຳກັນ ເດືອນສາມ ວັນທີເກົ້າ ປີສອງພັນຊາວຫ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສົດໆຮ້ອນໆ.
ไปเดินหน้ามาไปสอบบ่วงกันทุกคน ดื้อ
ບ່ວງຫຍັງເອີຍ?
บ่วงอันแดงจะมันเป็นกะยาว
ວ່າບໍ່ມີເລີຍ ເບິ່ງຢູ່ໄດ໋ ເອົ້າ ມາຫຍັງ?
บ่สดนั่นนั่นไปสดจอง มันก็จะมาโลโก้เอากินยาก่อน
ອືມ
ถ้าอยู่ว่าอะไรเบิดหมดล้างไฟหมดเลย
ກ້ອຍໝູພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
บ้านนี้ก็บ่ได้กินอันยาเข้าไป
ຕົວຮ້ອນ ສຸດນ້ຳຮ້ອນນີ້ມີແຮງ.
ไปกินเขา
ອືມ
อันนี้กินแล้วจะไม่ใช่
ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ້ ລູກຫຼານຢູ່ໄກຢູ່ໄກ ພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ທຸກທົ່ວໜ້າ.
โอ้ยกล่องมันไปปวดปวดสบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อแต่บ่ได้กินข้าวเพิ่นกินนี่กินเสียกินแน่มื้อเช้าน้อยหนึ่งบ่ได้อักกินข้าวมื้อเช้าปั่นหนึ่งนะก็ได้เอาเลยไปกินเสียบนี่นะ
ເວົ້າບໍ່ມ່ວນຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ เอฟ ซี ເວົ້າກະຈົກກະຈັກເດ້. <coughs>
อืมมันหลังอ่ะกินเสียบบักมันกินบักเปียกบ่ อืมขอบใจ พอแล้วหน่อยเดียว กินแต่มาเขามาเช้านั้นแต่บ่ได้ถ่ายคลิปผู้เดียวกิน บ่ายบ่ายปลาแล้วก็แล้วกินนี่ให้เพิ่นกิน ตัวนี้เพิ่นมาทันได้กินแต่เช้าอันนี้กินแต่ดึกแต่หกเจ็ดโมงละ นึ่งข้าวแล้วก็กินนะบ่ได้ถ่ายคลิปหรอก อืม คลิปห่อข้าวต้มซั่นเนาะ
อืม
คลิปห่อข้าวต้ม
ก็ถ่ายตัวนี้ก่อนนะให้พี่ให้น้องเบิ่งซะก่อน
ถ่ายคลิปก็ห่อข้าวต้มถ่ายห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มผัด ไว้กินไว้กินเอง อยากก็เอามากินใส่ตู้เย็นตู้แข็งไว้ ถึงเราบ่ได้กินก็คืออยากอยู่ อิ่มละปลาปลากินน่ะก็แล้ว บ่ได้กินยากบ่ได้กินซ่า กินลาบหมูบ่ เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆ
อืม แซ่บแล้วนะพ่อแม่พี่น้องรับมือ
ลาบหมู ปิ้งตับไก่
อืม
ต้มไส้ ต้มไส้งัว ไปเฮ็ดอยู่มาแท็กเมื่อวานนี้ได้ซื้อไส้งัวมา สองสามถุง มาไว้ต้มไว้ปิ้งกินนะ มันไกลบ่ได้ซื้อมาหลายเลย
อืมไปก็ชั่วโมงปลายพุ่นเด้พ่อแม่พี่น้อง
ไกลโพด บ่ไกลก็บ่ซื้อมาหลายๆก็บ่ได้ แพงแพงก็ได้ซื้อ นี่ยังเขาสิลาวเขาอยู่
เอาอยู่ไกลนะ
อืมมะเขือนี่หวานๆพี่น้อง หวานหอมเนาะ
อืม
มะเขือฮานี่ มันเขาปลูกแล้วเขาฮานี่ใส่ต้นบ่โหดต้นบ่ กินอย่าคือมีฮานี่นำ จะหน่อยข้าวต้มชุกซี่ข้าวต้มทุน
อยู่เมืองฮ้อนล้นป้านดินอยู่ เกียงนะ
ปักหรือว่าฟลอริดา
อืม
หลายหลาย มีเฮือนคนเขาเจ้าคือบ่กินนี่ล่ะ มินเน่ามินโก
คือเฮาไปอยู่ตะกี้นะ มันกันดินก็บ่ยาก
บ่กิน มานี่เพิ่นอยาก
อืม
หมูหงมันคอย สิกล้าเบี้ยมันคงเนาะมึงเนี่ย เช็ดๆก็จะได้กิน ขายปลูกใส่ทั้งอันคุนี่นั่นมันเด็กแน่ จะเอาไปง่ายมาง่ายบัดบัดเฮาเจอเขามาก็ตัด
บ่ทน
ทดลอง
ก็เจ้ากล้าเนี่ยเขามาก็ตายไปนะ
นะมันมันบ่ทันแล้วเนาะ เบื่อมันบ่แก่ บ่ต้องโหดอะมันเฮาโหดอะมันเปื่อย
คำเข้าโต
แซ่บเลยก้อยหมู ก้อยชั้นในไหม แซ่บ นี่ซื้อจังซี่มาก้อย ก้อยใช้พุงมันนำเนาะ ซื้อพุงมันมาออเดอร์ ซื้อตลาดก็มีทางบ่ได้ซื้อว่านี่เนาะ พุงมัน หลายหลาย ตับอยู่ไหนก็เอาแต่ตับมา ตับไปว่าขัวตับหวานกินเห็นเนาะ เพราะว่าขัวตับหวานแซ่บ
ปิ้งก็แซ่บ
ขัวอัน ใส่ผัก ขัวตับหวาน ซื้อตับงัวมา
กินดูหลายก็บ่บ่อยากคือกันนั่นแหละอืม
ตับงัวมาว่านี่กับตับหมู แต่หนึ่ง สี่ดอน อ่ะ
อืม
สองสามร้อยพู้น ไปตลาดแต่ละเทื่อเบิดสองสามร้อยพู้น
ของกินก็แพง
เดี๋ยวนี้แฮงแพงกว่าเก่าพี่น้องซี้นบ่มีแล้วอันสี่ห้าดอน
อืม
สิบดอนขึ้นไปหาซาวสามสิบ ขีดหลายๆได้เนี่ยสิบปลายดอนนี่ขีดหลายๆเลยนะ ตัวงามๆนี่บ่มีทางนะ ซาวสามสิบขึ้นไป เงินเฟ้อคือว่านะ อันนี้บ่อยากกินแดดแล้วเด้อพี่น้อง บ่ายปลา แล้วก็ห่อข้าวต้ม ก็เดินไปนั่งอยู่นี่นั่งเป็นหมู่เพิ่น กินข้าว เพิ่นบ่ทันได้กินแต่เช้ามาโต ใส่ต้มคือบ่มีตอน
เอาไว้ลูก
<laughs> ตัวเองจด
<coughs> ตอนมันให้ลูก
ต้มสิผักอีเลิศได้สดแต่น้ำเขาว่าเว้นตอนตอนมันเพิ่นแบ่งมาให้ลูกเพิ่น เพิ่นบ่ได้ต้มเบิดต้มถุงหนึ่งสิบดอล
ต้มถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งสิบดอลพุ่นนะพี่น้องไปสิเอามาอันนั้นอยู่มาไว้ปิ้งเขาซื้อว่าเงินเท่าใดก็ตอนตลาดทุกคนมาซื้อกระปูนะ
บ่ซื้อตอน
มาซื้อว่า
สิบปลายรองคือกันเจ้าน่ะจุดชม
กินมะเกี้ยงมีในติดว่ะกินมะเกี้ยงหวานเกี้ยงหวานอยู่เขาซื้อก็ได้สามดอลเนาะสองดอลเก่าๆสองดอลห้าสิบเนาะหวานอยู่อยู่ว่าหมากสี่ดอลพอดีลูกจะไปนอนดีกว่านี่
อืม
กินแต่เขาไปนอนอีก
อืม
มันสิอ้วนแล้วบ่กินแล้วนอนกินแล้วนอนนี่เว้ยมาเด่นนอกก็แม่ได้ลูกก็ได้มากก็บ่ได้อยู่อันนั้นอยู่แต่ห้องพุ่นนั่นน่ะออกมาเด็กๆน้อยเข้าไปล่ะเด็กน้อยมีกาส่วนนั้นมักอยู่ส่วนตัวล้วนส่วนรวมเนาะอยู่ส่วนตัวมักอยู่ส่วนตัว
ลูกไปก็เป็นคือกันเนี่ยเด็กน้อยเกิดในอเมริกาเนี่ย
ส่วนตัวส่วนใหญ่
บ่มักจุกจิกกับไผ
กินแต่บ่ยาเนี่ย
อืมยังมื้อแลงพุ่นพี่น้อง
แล้วกินยามมื้อเช้าก็ได้เผื่อมันสิอันนั้นเผื่อบ่แลงจะกินยาเดินอีกได้ยายาดีกระดูกพี่น้องวิตามินดีกระดูกสันดังปวดดังปวดแอวเบิ่งเฮาสิกินมันก่อน
อืมอิ่มพ่อแม่พี่น้อง
เป็นเม็ดแบบใดโอ้
เม็ดใสๆเด้คือยาดีตาเนี่ย
วันนี้อยากได้วิตามินไปเลยเอากินด้วยเราก็จะกินเม็ดหนึ่งยาดีกระดูกปวดคอปวดแขนปวดขาปวดแข้งนี่นะวันนี้วิตามินนั่นขนอยกินเนี่ยยาวิตามิน
มามากินมึงเนาะ
บี สิบสองนะกินมื้อละเทื่อคือกันนี่กินมื้อละเทื่อกินแต่ยานี่แหละไม่มีหยังดอกเรื่องเอาน้ำกินน้ำก่อนน้ำตัวนั้นก็กินไว้แต่เมื่อเช้าจะได้โมกินแบบว่าเอ้ยน้ำข่อยไอข่อยว่าใครแน่บ่ไอนี่
มันว่าสั้นละ อืมเจียงก่อน
ໄດ້ຊື້ຢາອີກແລ້ວ ຈະເອົາຢານີ້ລະ ຢາເດີນບໍ່ຖືກລະ ເອົາ ຫຼາຍໆ ບາຍເພິ່ນ
ອ່າ ໂອເຄເດີ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງທີ່ຕິດຕາມ ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ໄປໃສຕະຫຼອດປອດໄພ ອ່າ
ດຳມາດ້ວຍເດີ້ພີ່ນ້ອງ ບາຍ.